จีจีคราวนี้นายจะแพ้ฉันอีกครั้ง
มาเลยแสดงพลังให้ดูหน่อย พลังวิญญาณ
พลังวิญญาณ
ป้องกัน
โจมตีสนับสนุน พลังวิญญาณเปิดใช้งาน
พลังวิญญาณเปิดใช้งาน เกมเริ่มได้สุ่มเลือกคนโจมตี
เฮ้ย ฮะ
ลีโอฉันหิวอ่ะอยากกินข้าวแล้วก็นอนต่อ
กินข้าวนอนต่อที่เราอยู่ในเกมนะเอาจริงหน่อยเจ้าแก่ขี้เกียจ
โอ้ย ฉันไม่ได้ขี้เกียจนะ
เฮ้ย
ฮะ ฟีบี้ทำตามแผนเลย
ตื่นสิตื่น ตื่นได้แล้ว ฮะ เฮ้ย คิมทำอะไรของนายน่ะ
เฮ้ย
อ๋อ ฮะ
ฮ่า กำลังเป็นไปตามแผน
คิมคือจุดอ่อนของพวกเขา แค่ควบคุมแรงตัวเอง แล้วค่อยๆ ลดพลังอีกฝ่าย โดยไม่ปลุกเขา เราจะจัดการเขาได้
เอ้ย ฮะ เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้
ฮะฮะฮะ ฮะ
ฮ่าฮ่าทุกอย่างเป็นไปตามแผน นี่คือครั้งสุดท้ายไปเลย
โอ้ โอ้โอ้ ใครทำร้ายฉัน
ฮะเขา
เปล่านะฉันไม่ได้ทำเฮ้ย
นายมารบกวนเวลานอนฉัน เฮ้ยกระทิงชน เออ เออเออ